นี่พี่น้อง บ้านลุงน้อย หว่านข้าวไว้ตายเบิดมันแห้งแล้งหลาย น้ำฝนตกมาอยู่มื้อสองสามมื้อแต่ว่าของนั้นได้ซ้ำนั่นน้ำ นี่พาไปเบิ่งข้าว หว่านไป นี่แหละครับ พี่น้องคิดว่ามันแล้งส่ำใด นี่ ออกจั่งซี้ล่ะ <laughs> งอกซ้ำนะออกมาก็ได้มาลองตองแต่งสิได้ดำใหม่พุ่นล่ะคันมีน้ำแล้งครับแล้งแล้งแล้งอีหลี พี่น้องก็ส่วนไปขอบอยู่
น้ำมันลึก
เรา
ไปไม่ไหว
บ่ไหวแล้วว่ะ
อืม
เราบ่ไป
อืม
เดี๋ยวพี่น้องสิว่าผมบ่ได้มาส่วนสิว่าตัวกันอีหลี
อืม
บ่เราบ่ไปอีหลีครับพอส่วนเรานี่เดือนที่สาม
อืมไปไม่ได้หรอก
ที่สามที่สี่เราไปบ่ได้เราว่าเราไปบ่ได้ เรา
ก็เดินในขาทางนี้น่ะมันเป็นยังไงน่ะมันเป็นกันเดินพอจะกิน
อายุเราหลายแล้วคือว่าเนาะคันใกล้ๆแถวนี้สิไปอยู่นำอยู่เนาะ
ที่ไปอยู่ไกลๆแต่มันไกลพูดไปเลยยังไปมุดน้ำลึก
มันไกลเพิ่นว่า เราบ่ไปก็สิไปกับเซียนกี้คือเก่าล่ะครับ
น้ำลึกด้วย
ไปเด้อ
เออไป
มันสิสวย
นั่นแหละ
ไปพี่น้อง
ไป
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC สวัสดีพี่น้องทุกคนครับเจอกับลุงน้อยตามฮอยอีสาน คือเก่าครับ มื้อนี้เจอกันอยู่หมายเก่าเด้พี่น้อง ฝนตกบ่พอสิได้ดำได้หยังนะครับตกก็ตกไปสั่นละ พอซุ่มๆนี่ เซียนกี้ก็เลยชวนมาหากินคือเก่าครับ บ่ได้ไปไสดอกช่วงนี้ มาหาอยากหากิน ไปหาแนวอื่น ก็บ่มีหาเห็ดหาหยังก็บ่ทันออกเห็ดก็ได้ แต่มาตึกแหคือเก่าครับมื้อเช้าก็ไปชวนพ่อใหญ่ขอมอยู่พ่อใหญ่ขอมก็บ่มาคือเก่าเด้พี่น้อง FC ก็ตามหาอยู่บ่มาไปชวนแล้วก็บ่มา เลยมากับเซียนกี้เซียนต่อยก็บ่มามื้อนี้ มาเซียนกี้กับเซียนที่อีกสองคนครับ หมายเก่าครับบ้านดอนสมปอย ครับฝนตกอยู่แต่ว่า มันก็บ่แห้งคือกันกับบ้านลุงน้อย เป็นร่องรอยฝนตกอยู่แต่ก็บ่แห้งเป็นฝนริน พู้นเซียนกี้ก็เลาะอยู่ ไปเบิ่งพี่น้อง สิเอาหม้องใดมื้อนี้ ขึ้น น้ำขึ้นปลาสิบ่ขึ้นมาบ่
น้ำมันอันนั้นเดียว น้ำลงมากวางแล้วบาด
เออ
มันบ่ไปได้น้ำ มันปลาขาวบานไปได้น้ำมันกี่ได้บาด
น้ำตื้นๆติ
เออ เห็นบ่ ได้อยู่อย่างเดียว
เอามันสอดกันแล้วตัวนี้ สอดก็มองเขาขุดเหรอ
แม่นรวมกันแล้ว
ลวงใส่กัน มองคือบือบางว่าอย่าง
ฮะ
นั่นมองคือเป็นคือยังปลาเลย
ไป
นี่แล้วมองวางเขาหลักสักแล้ว นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับอ้อมไปเรียบร้อย ยังจะตึกตอนอ้อมบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เหลือแต่ตึกครับ
พูดอ่ะตา พี่น้องคือว่าเลย
เออ
ไปได้อยู่แต่แมง อยู่นี่
อีกแล้วเสียนกี่ว่าเห็นบือวาวาอยู่
เบิ่งมาเบิ่งพี่น้องเบิ่งกันเด้อ
ไปลุย
เว้ยน้ำไข่ก็หมูอยู่ ก็ดียังวันได้ นี่
ไปลุยครับลุย เป็นสันได
ลุยลุย
ลุยลุยลุย
ผมก็ตั้งเมื่อตะเวนเฮา
ก็ตอนนี้
นะ
พ่อใหญ่3 ปี
คนน้อยป่าบ่ทันใหญ่
อีก3 ปีพี่น้อง เป็นปลาคอใหญ่
อุ้ยปีเดียวก็ใหญ่เดี๋ยวแล้ว
อ้าว มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
เต็มเลย
เก็บเล็กผสมน้อย โตว่ะ ขึ้นว่างเลย ไหลไปโกกเลย มา มีไหม มีสักตัวไหม
ใส่มองคุยกันมวนคือใจ
น่ะเจ๊จี
คุณลามึง เดือนจังพ่อกัน
พี่ดอก คอ
หมานหลายพอหมานก็สิหมานให้มัน
แบบนี้คืออยู่ สมมวนแล้วคันนี้
มวนอยู่เลย
ใครคนเด่นอยู่บ้านดิ
พวกเจ้าอยู่บ้านในหัวเรือหรือขี้เหล็ก ฮะ นี่ละ หัวหั่ง
ถนนพัง นี่พี่น้อง เดี๋ยววังหันได้นี่ปลาคอตัวหนึ่งกับนี่ปลาคอตัวที่สอง โยนขึ้นมานี่นะ แต่ยี่เด้ ก็แย่งอีก ไปปับ ไปไทย ว่าหรอ ปลาดุกว่ะเนี่ย ปลาดุกก็ได้ เที่ยวนี่คือไว้เที่ยวนี่
จากแล้วเห็นรถขายของวันมั่งแต่ทางอัน แถวบันขี้เหล็กหัวเรือพุ่น
โอ้โห โอ้ยตะไคร้ คือนี่เว้ยเที่ยวนี่คืออยู่ ไอ้โตอยู่
เห็นรถสีเขียวแนวนี้ว่าท่านหลวงวานมาแต่ทางพุ่น
นี่ปลาอัน ปลากระเป๋าปลากระเป๋าเป่าเขาเป่า ไปเป่า เป่าให้ลูกหลานเล่น แขนไป ปลาเป้า บ้านพ่อยิงหวนบ้าน นี่แหละแถวนี่แหละคนพี่น้อง เพิ่นก็ใส่ หากินกันเด้น่ะ
นี่ยังมูงูงูงูเงี้ยเนี่ยเหรอ
เออพุ่น งูงูอยู่พุ่น มื้อนี้มีหมู่อยู่ 2-3 คนอยู่ พ่อใหญ่เราไปทางใดบุนี่ ขึ้นไปเทิงพุ่นบ่ พุ่นเจียดกีก็เล่าขึ้นมาพี่น้อง รู้ป่านนี่เฮ็ดหน้าคือสิงามคักกันเนาะ มีบ่วะเจ้ามีบ่
เห็นอยู่นะ
เออปกคอนั่นเห็นบ่ล่ะ มีอยู่พี่น้อง เห็นแล้วตัวนึง
อย่าตาย
นี่ตัวนึงดิ้นอยู่นี่
อย่าตายอย่าตาย
มายังวะ
ไปให้
อีไผ่บ่ นี่โอ้มีหลายอยู่มีหลายอยู่ เซาว่าเป็นข้วย เซาว่าเป็นข้วยไถหน้า ตีเราแม่มึงนอนเลย นี่อีไผ่ นี่อีกตัวนึงอยู่นี่ปลายังตอนละ
ไปให้
แต่ตัวนึงมันว่า กระเดือดเบาบ่กระเดือด
เดือดบัว
โอ้ นั่นปลาอีปั๊บน่ะนั่นน่ะ
องค์คัก
ปลาอีปั๊บนี่นี่
เฮ้ย
นี่ เออเอาแน่ปลาอีปั๊บนี่สิวงหลาย ใส่กล่องน้ำแน่ เออ เอาปลา
เฮ้ย ไงคักไงคักพี่น้อง
ผมเมื่อยทุกคนก็บ่ได้กินนี่โอ้มันหลายตัวอยู่ดิ
พี่น้อง
นี่ไข่ หอยก็มี
ปลาคุณไทย
โอ้
นี่ เอือดว่ะ มันก็มีหน่อยนี่
ไป ตัวหลักไปผมจะโง่เมื่อ แล้วมือจะว่า5-6 โมงได้จังเมื่อ มันแล่นวือๆลงบ่ไง เห็นมันแล่นลงบ่คือว่าเห็นคือว่าบ่ค่อย
ไอ้เหี้ยมันมาขางฟังมันเป็นเรื่องเรื่องของ
เออมันตื่นคนสิ
หน้าต้นต้นเป็นอะไรหลังหลายเนี่ย
พี่น้องสิขึ้นแล้วเด้ ขึ้นแต่เป็นหมื่นปลาบ่มี ตึกไปใส่ก็บ่มีขนาดตุ้มเทียนจี้ตุ่มยังได้บาทละโตก็ถึงอย่าง ก็เลยว่าสิพากันเศร้าสิขึ้นแล้วล่ะ จี้กูดังล่ะ ขึ้นแต่เป็นแน่หมื่น เมื่อคำไรแม่บ้านสิว่ามืดบ่ได้บ่ได้ก็บ่มาย่านเขาว่าให้ ไปพี่น้องเบิ่งผลงาน พี่น้องเขาเจ้ามาเลี้ยงควายมีแตะโตใหญ่ๆ เลี้ยงควายอยู่ข้างชลประทาน นี่ตัวพี่ๆหยานบ่อึด นี่พี่น้องผลงาน <laughs> ปลาคอ สองตัวน้อยๆ ปลาดุกตัวหนึ่งปลาไทยอีกสองตัวสามตัว ปลาไทยสามตัว ปลากระแยงสองตัว แล้วก็บักหอย <laughs> โอ้ยได้ปนหนึ่งพอดี ได้ปนหนึ่งเบิ่งของเสี้ยนจี้ เสี้ยนจี้ก็ สูสีกันแหละครับนั่น ปลาโจรปลาคอน้อย ปลาตองปลาอีไทย ปลาหอยสูสีกันครับ โอ้ปลากาตัวบักใหญ่ตัวหนึ่ง ทีเมื่อแล้วครับพี่น้อง กับบ่หมานครับเหมือนบ่หมาน สงสัยป่ามันพายบ่จากฝนมันตกอยู่เมื่อคืนแต่มันก็บ่แห้งหรอก บ่หมานครับเจ้ากับพ่อได้ปนอยู่ ถือว่าบ่หมานพ่อได้ปน ฝากขอบคุณ FC ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำล่ะ ลุงน้อยตามฮอยอีสานก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าจะพอกันไหมครับ สวัสดีครับ